หุ้น NVIDIA พุ่ง ChatGPT ก็โด่งดัง แล้วโอกาสการลงทุนที่แท้จริงในยุค เอ ไอ อยู่ที่ไหน คลิปนี้จะพาคุณไปเจาะลึกระบบนิเวศ เอ ไอ ทั้งหมดตั้งแต่ผู้ผลิตชิปไปจนถึงผู้ใช้ปลายทาง เพื่อให้คุณมองเห็นภาพรวมของอุตสาหกรรมแห่งโลกอนาคตนี้ และรู้ว่าควรลงทุนในส่วนไหน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moneyverse จักรวาลการเงินครบวงจร และนี่คือมองโลกผ่านตลาดหุ้น ตอนโอกาสและภัยคุกคามจาก เอ ไอ ความสัมพันธ์สองด้านของ เอ ไอ กับการลงทุน เอ ไอ กับการลงทุนไม่เหมือนที่คิด ด้านที่หนึ่ง การลงทุนในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ หมายถึงการซื้อหุ้นของบริษัทที่ดำเนินธุรกิจหลักเกี่ยวกับ เอ ไอ หรือบริษัทที่ได้รับประโยชน์จากการนำ เอ ไอ ไปใช้ ด้านที่สอง การใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือช่วยในการลงทุน หมายถึงการใช้โปรแกรม ระบบหรือโรบอท เอ ไอ ในการวิเคราะห์ข้อมูลตลาดหรือตัดสินใจซื้อขายหุ้น ซึ่งเป็นอีกมิติหนึ่งของการใช้ เอ ไอ ที่ไม่ใช่การลงทุนในหุ้นโดยตรง ระบบนิเวศ เอ ไอ ลงทุนที่ไหนดี มองหาผู้กุมอำนาจที่แท้จริง การลงทุนใน เอ ไอ ควรพิจารณาทั้งระบบนิเวศ กลุ่มที่หนึ่ง ผู้สร้างโครงสร้างพื้นฐาน บริษัทที่ผลิตชิปประมวลผล ผู้ให้บริการคลาวด์ และผู้ให้บริการเซิร์ฟเวอร์ กลุ่มที่สอง ผู้สร้างนวัตกรรม บริษัทที่พัฒนาซอฟต์แวร์ โมเดล เอ ไอ และแพลตฟอร์มต่างๆ กลุ่มที่สาม ผู้ใช้งาน บริษัทในอุตสาหกรรมต่างๆที่นำ เอ ไอ ไปใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจ เช่น บริษัทรถยนต์ บริษัทด้านการแพทย์ หรือบริษัทในกลุ่มการเงิน ตัวอย่างและโอกาสในแต่ละกลุ่ม โอกาสในแต่ละส่วนของห่วงโซ่อุปทาน เอ ไอ กลุ่มผู้สร้างโครงสร้างพื้นฐาน กลุ่มนี้จะได้รับประโยชน์โดยตรงจากความต้องการที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล เช่นเดียวกับ เอ เอส เอ็ม แอล ที่เราเคยพูดถึงไปแล้ว กลุ่มผู้สร้างนวัตกรรม กลุ่มนี้จะมีโอกาสเติบโตสูง แต่ก็มีความเสี่ยงจากการแข่งขัน และการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่รวดเร็ว กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มผู้ใช้งาน กลุ่มนี้จะได้รับประโยชน์จากการเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจ แต่การลงทุนจะต้องพิจารณาปัจจัยพื้นฐานของแต่ละอุตสาหกรรมควบคู่กันไปด้วย ความเสี่ยงที่ต้องระวังเมื่อความคาดหวังสูงเกินไป การลงทุนใน เอ ไอ ก็มีความเสี่ยงสูงเช่นกัน ความเสี่ยงจากความผันผวนของราคา ราคาหุ้นอาจพุ่งสูงเกินกว่าปัจจัยพื้นฐานที่แท้จริง ความเสี่ยงด้านการแข่งขัน การแข่งขันที่รุนแรงและการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่รวดเร็ว ความเสี่ยงจากการลงทุนที่ไม่เป็นไปตามคาด บริษัทอาจจะใช้เงินลงทุนไปกับ เอ ไอ แต่ไม่สามารถสร้างผลตอบแทนที่คุ้มค่าได้ เข้าใจการเปลี่ยนแปลงก่อนลงทุนในกระแส เอ ไอ คือเมกะเทรนด์ที่สำคัญที่สุดในยุคของเรา การลงทุนที่ชาญฉลาดคือการเข้าใจว่า เอ ไอ จะเปลี่ยนแปลงโลกของเราอย่างไร และบริษัทไหนที่จะได้รับประโยชน์ที่แท้จริงจากคลื่นลูกนี้ แทนที่จะลงทุนตามกระแสที่ทำให้เกิดความผันผวนในระยะสั้น คุณมองเห็นโอกาสหรือภัยคุกคามจาก เอ ไอ ในส่วนไหนบ้าง มาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ดูล่ะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ